พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
สุดยอดงานเทศกาลแห่งปี 65 ต้องงานเทศกาลสงกรานต์บ้านฉัน วันที่ 8-17 เมษายนนี้ที่สนามสี่แยกโรงปูน ข้างห้างบิ๊กซีคลองแหหาดใหญ่ จัดยิ่งใหญ่อลังการด้วยระบบแสงสีเสียงสมบูรณ์แบบเลือกซื้อเลือกหาสินค้าผลิตภัณฑ์ SME ราคาถูกอิ่มอร่อยกับสุดยอดเมนูอาหารดี 4 ภาคพบกับขนมพื้นบ้านอาหารพื้นเมือง นานาชนิดสวนสนุกคุณหนูชมฟรีการแสดงบนเวทีจากศิลปินชื่อดังทุกค่ำคืน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว จัดยิ่งใหญ่ในรอบปีต้องงานนี้งานเทศกาลสงกรานต์บ้านฉันปี 65 8-17 เมษายนนี้ วันที่ 8-17 เมษายนนี้ 10 วัน 10 คืนที่สนามสี่แยกโรงปูนข้างห้างบิ๊กซีคลองแหหาดใหญ่เที่ยวให้สนุกปลอดภัยภายใต้มาตรการคุมเข้มโควิด -19 ตลอดทั้งงานร้านค้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 064-626-3545 064-626-3545 อย่าลืมอย่าพลาด
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ได้ ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วันหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย